หนุ่มกรรชัยได้รับข้อความจากเพจเจ้าคุณพระโรสยิงคำถามสดๆกลางรายการถึงแม่ตั๊กและป๋าเบียร์เกี่ยวกับการเปิดบริษัทขายปลีกเครื่องสำอางที่ทำเอาแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ถึงกับสะอึกก่อนตอบหนุ่มกรรชัยบอกว่าพอดีเพจอีโรสเขาส่งคำถามมาให้ผมถามพวกคุณทั้งสองคนถ้าพวกคุณสะดวกตอบก็ตอบถ้าไม่สะดวกตอบก็ไม่เป็นไรเพจอีโรสตั้งคำถามว่าสงสัยถึงที่มาของรายได้บริษัท Lady Club จำกัดที่มีคุณเบียร์เป็นกรรมการบริษัทเป็นผู้มีอำนาจลงนามบริษัทนี้จดวัตถุประสงค์เป็นร้านขายปลีกเครื่องสำอางจดทะเบียนเมื่อปี 63 ปีแรกปี 63 ส่งงบการเงินบริษัทมีรายได้ 13 ล้านบาทปี 64 ขึ้นมาเป็น 108 ล้านบาทปี 65 บริษัทโตมากมีรายได้มากถึง 428 ล้านบาทและในปี 66 บริษัทมีรายได้ 202 ล้านบาทรวม 4 ปีมีรายได้ 751 ล้านบาทเพจอีโรสบอกต่อไปว่า Amazing Thailand มากคนเราจะสามารถรวยเกือบพันล้านจากการขายครีมกันแดดตัวเดียวเหรอก็นั่งคิดว่าเขาขายยังไงเพราะแบรนด์ก็ไม่ได้ดังไม่ได้มีขายในร้านสะดวกซื้อไม่ได้มีโฆษณา TikTok Shop เพิ่งเข้ามาเมื่อปี 2021 ก็ตรงกับงบการเงินปี 64 ที่มีรายได้ 108 ล้านบาทถ้าจะอ้างว่าขายออนไลน์อย่างเดียวก็ไม่น่าจะใช่ไม่รู้ว่าแม่ตั๊กไปวางขายส่งขายค้าปลีกให้ใครหรือมีแม่ทีมแม่ขายอะไรไม่รู้แต่ถ้าจะอ้างจากตะกร้าบน TikTok Shop ตะกร้าครีมกันแดดขายได้ 2,088 ชิ้นราคา 129 บาทรายได้ก็จะเท่ากับ 269,352 บาทและสบู่ส้มราคา 89 บาทขายได้ประมาณ 23,700 ชิ้นก็มีรายได้ 2,109,300 บาทแต่ดูรวมๆแล้วมันคิดยังไงให้ได้100 ล้านบาทถ้าเอารายได้751 ล้านมานั่งคำนวณ751 ล้านหารราคา 129 บาทเท่ากับว่าต้องขายครีมกันแดด 5.8 ล้านชิ้นบ้านไหนมีบ้างคะนี่เกือบ 6 ล้านชิ้นหรือต้องขายสบู่ต้องขายกี่ก้อนถ้าคำนวณเหมือนเดิมต้องขาย 8.4 ล้านก้อนถึงจะได้เงิน 751 ล้านบาทด้านป๋าเบียร์ชี้แจงว่าบริษัทไม่ได้ขายครีมตัวเดียวแต่เราทำธุรกิจอาหารเสริมมาเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วจากความมีชื่อเสียงจากความไว้ใจที่ลูกค้ามาช่วยอุดหนุนสินค้าของพวกเราซึ่งมีหลายตัวด้านหนุ่มกรรชัยถามเสริมในรายการว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้รายได้มหาศาลขนาดนี้ทำไมถึงไม่มีชื่อของแม่ตั๊กเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามเลยทำไมไม่มีชื่อคุณเองเป็นเจ้าของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ชี้แจงว่าหนูกับเบียร์จดทะเบียนสมรสกันและเบียร์จะเป็นคนจัดการเอกสารทุกอย่างส่วนตั๊กจะไม่มีชื่ออยู่ในนั้นเลยซึ่งบริษัทนี้ไม่เกี่ยวกับทองเป็นบริษัทขายอาหารเสริมตั๊กเหมือนเป็นคนจัดการการตลาดส่วนเบียร์จะเป็นคนจัดการเรื่องบัญชีเรื่องการเงินเรื่องการผลิตทุกอย่าง